กลับมาพบกับผมต่อช่วงที่จุดจุดจุดสามนะครับ ช่วงแรกพูดถึงผู้ว่า ช่วงที่ 2 เราพูดบางเขตไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มาต่อกันเลยครับ เขตบางรักครับ มีผู้สมัครสกทั้งหมด 9 คนด้วยกันนะครับ หมายเลข1ครับ เฮียวิทย์กวนอิมนะครับผม สุวิทย์เลิศธนากุลวัฒน์จากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข2ครับณัฐริกาเกื้อเดช หรือเฟิร์นนะครับจากรวมไทยยูไนเต็ดนะครับพรรครวมไทยยูไนเต็ดแล้วก็หมายเลข3เอกรัตน์อิทธิไกรวันครับจากพรรคก้าวไกลหมายเลข4ครับแชมป์เก่าครับพิพัฒน์ล่าปรารถนาจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ย้ายไปแล้วนะครับไปอยู่ทีมอัศวินเมื่อก่อนประชาธิปัตย์ไง ทีมอัศวินตอนนี้อยู่ทีมอัศวิน แล้วก็หมายเลข5นิรมนโตเจริญกุลครับอดีตสขเขตบางคอแหลมครับย้ายมาลงสกเขตบางรัก ชิงสกเขตบางรัก พรรคพลังประชารัฐครับแล้วก็หมายเลข6ครับสมศักดิ์รัตนกังวานวงศ์ครับ สมศักดิ์รัตนกังวานวงศ์อดีตผู้ท้าชิงของพิพัฒน์ลาภปรารถนาเมื่อ12 ปีก่อน นะครับ ครั้งนั้นลงในนามพรรค ไทยรักไทยใช่ไหมยังไม่โดนยุบใช่ไหมผมจำไม่ผิดนั่นแหละอยู่ฝั่งนี้แต่นี่ก็อยู่ฝั่งนี้อยู่ดีแต่เปลี่ยนเป็นไทยสร้างไทย แล้วก็หมายเลข7ธนากรลิ้มวาทะรสจากพรรคกล้านะครับแล้วก็หมายเลข8ครับวิพุทธศิวอุไร อดีตนักบินครับชื่อเล่นชื่อไม้อยู่พรรคเพื่อไทยครับแล้วก็หมายเลข9ครับ อัญวีกาญจนธนาเลิศนะครับหรือว่ายาหยีนั่นเองนะครับผมชื่อเล่นชื่อยาหยี นะครับมีทั้งหมด9เบอร์ด้วยกันครับเขตบางรักลุ้นกันมันแน่นอนแชมป์ก่อนเป็นใครครับพิพัฒน์เดี๋ยวดูว่าป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ ส่วนเขตสาทรครับมีทั้งหมด7เบอร์ด้วยกันนะครับหมายเลข1ครับอนุภาพทานทองครับหรือบอยจากพรรคก้าวไกลหมายเลข2วรวุฒิโตวิรัตน์จากพรรคไทยสร้างไทยหมายเลข3อภิชาติสนิทวงศ์ณอยุธยาจากทีมอัศวินแล้วก็หมายเลข4ครับชัญญาบุญเกิดอดีตผู้สมัครสสในนามพรรคเสรีรวมไทยแต่สอบตกนะครับรอบนี้มาลงสกในนามพรรคเพื่อไทยครับแล้วก็หมายเลข5มนตรีเป็นบุญครับครูมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐอดีตสขเขตสาทรครับแล้วก็หมายเลข6สุดาสุวิชาสมบูรณ์อดีตสขเขตสาทรเช่นเดียวกันครับจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็หมายเลข7ณัฐนันท์เอกสิริวรากิจจากพรรครวมไทยยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าเป็นของธวัชชัยปิยะนนทยาครับตอนนี้ไม่อยู่สาทรแล้วนะครับย้ายไปฝั่งธนแล้ว นะครับธวัชชัยปิยะนนทยาครับ ได้ไปครั้งก่อนรอบนี้ครับแชมป์ใหม่แน่นอนเป็นใครครับมาลุ้นครับคนสาทรเป็นผู้ตัดสิน ลงไปอีกนิดนึงครับเป็นบางคอแหลม นะก็มีทั้งหมด8เบอร์ด้วยกันนะครับหมายเลข1ครับรัฐมนตรีกนกศักดิ์ดวงพัตตาจากพรรคกล้าหมายเลข2ครับสมเกียรติอโนไทยสินทวีจากพรรคไทยสร้างไทยเมื่อก่อนลงสกได้นะลงในนามพรรคการเมืองใหม่แล้วก็สอบตกนะครับหมายเลข3ลิสาแซ่หึงจากพรรครวมไทยยูไนเต็ดหมายเลข4พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลข5ปรุงศักดิ์เชาชาติจากพรรคไม่ใช่ทีมอัศวิน หมายเลข6ก้องนาราเสงี่ยมศักดิ์จากพรรคก้าวไกลหมายเลข7สุดคนึงแก้วทองดรสุดคนึงนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็หมายเลข8ครับดรน็อตนะครับ ดร.ประวินแพทยานนท์นะครับจากพรรคเพื่อไทยนะครับแชมป์เก่าเป็นของใครครับ อภิมุขฉันทวานิชลูกชายของดร.สมเกียรติฉันทวานิชนะครับซึ่งรอบนี้ อภิมุขส่งสุดคนึงลงมาแทนนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าจะป้องกันแชมป์ได้ไหม นะครับแต่ว่าได้แชมป์ใหม่แน่นอนแน่เพราะว่าอภิมุขไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ยานนาวาครับมีผู้สมัครลงถึง9คนด้วยกันนะครับแต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วผมเห็นมีเพียงแค่7คนเท่านั้นนะเบอร์8เบอร์9ไม่เหมือนไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับหมายเลข9ใครฮะวลิศสอนบุตรนาคพรรครวมไทยยูไนเต็ดโอ้โหน่าจะไม้ประดับแน่นอน เอาดูแค่7เบอร์แรกดีกว่า1 ถึง 7นะครับยานนาวามีใครบ้างหมายเลข1ครับ ธีรพงษ์มงคลวัฒนลีลาครับหรือเฮียเล็กจากพรรคเพื่อไทยครับขออภัยนะครับ หมายเลข2ครับสมเกียรติปัญญาธาราอดีตสคจากพรรคกล้า นะครับก็คือเป็นสคประชาธิปัตย์นั่นแหละแต่ตอนนี้ลงในนามพรรคกล้าชิงสก นะครับ แล้วก็หมายเลข3ครับพุทธิพัฒน์ ธัญญาธรรมนนท์นะครับจากพรรคก้าวไกล หมายเลข4ครับพงศพัฒน์กัตคุณวิสิทธิ์จาก ทีมอัศวิน นะครับอ้วนๆใส่แว่น หมายเลข5ครับ สุดหล่อของเขตนี้สุขศักดิ์ณรงค์เดชจากพรรคพลังประชารัฐ หมายเลข6ครับดิเรกขันธพรจาก พรรคไทยสร้างไทย นะครับแล้วก็หมายเลข7ครับแชมป์เก่าครับ เฮียโต้งครับอมรเทพเสตพามจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นสกเขตนี้มาหลายสมัยจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่เพราะว่ารอบนี้ไม่ง่ายคู่แข่ง เตรียมตัวมาดีมากๆหลายคนเลยนะผมสังเกตอยู่ นะครับ ผมไม่ขอเอ่ยว่ากันว่าใครเตรียมตัวมาดีบ้างแต่ดูแล้วไม่ง่ายแน่ๆที่จะป้องกันแชมป์นะครับเพราะว่า เมื่อก่อนชนะหนึ่งคนก็ถือว่าชนะแล้ว นะครับเพราะเจอแค่อุดรมุ่งสมหมายแค่ชนะได้ก็จบมันมีแค่คนเดียวและยานนาวาเมื่อก่อนเลือกประชาธิปัตย์ มากๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่นะครับเพราะสสตอนนี้เป็นใครครับป๊อปวันวลีตะล่อมสิงห์จาก อนาคตใหม่หรือก้าวไกลปัจจุบันเนี่ย ก็ฐานเสียงก็เปลี่ยนนิดนึง ก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ไว้ใจอะไรไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเขตยานนาวานี่ก็มัน นะครับลุ้นมันเหมือนกัน อันนี้มาดูเขตข้างเคียงยานนาวาบ้างครับคือเขตคลองเตย นะครับ มีผู้สมัครทั้งหมด7คนด้วยกันนะครับ หมายเลข1ครับธีรพลดำทองสุขนะครับผมพรรคเพื่อไทยหมายเลข2ครับโคมจักรจักรพันธ์นายุทธยาครับพรรค รวมไทยยูไนเต็ดหมายเลข3ครับรามนจารุฉันท์พรรคไทยสร้างไทยหมายเลข4ต่อศักดิ์ไหลสุวรรณครับจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลข5ครับ สุชัยพงษ์เพียรชอบครับหรือเฮียต่ายคลองเตยจากพรรค ไม่พรรคทีมอัศวิน หมายเลข6ปานชัยแก้วพรดีอดีตสคครับจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็หมายเลข7ครับ ว่าที่ร้อยตรีไซรามประกายกิจ จากพรรคก้าวไกล นะครับเขตนี้เมื่อก่อนเป็นใครครับสกสุนันท์อึ้งทรงธรรม โอ้เก่าไป ไม่ใช่ดิต้องกรณิตงามสุโขรัตนาซึ่งตอนนี้เป็นสสไปแล้ว นะครับกรณิตเมื่อก่อนอยู่คลองเตย นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ครับ7เบอร์เนี่ยให้คนที่ได้ไปแชมป์ใหม่แน่นอน นะครับ เขตวัฒนาครับมีผู้ลงสมัครทั้งหมด8คนแต่ผมจะพูดแค่7คนเท่านั้น1ถึง7หมายเลข1ครับ คุณสันสิทธิ์เนาถาวรหมายเลข2โดโดยุทธพิชัยชาเลขา หมายเลข3แคลร์หรือเอแคร์วีรานันท์สดากรวงวัฒน์หมายเลข4ภูโชชานไทโว หมายเลข5แชมป์เก่าครับประสิทธิ์ลักษลาม หมายเลข6อดีตสขพลศักดิ์แดงบัวหมายเลข7นิกรสัจเทพหรือนิกรสัจเดล นะครับสันสิทธิ์ก้าวไกลเบอร์1ยุทธพิชัยโดโดทีมอัศวินเบอร์2แคลร์วีรานันท์รวมไทยยูไนเต็ดเบอร์3ภูโช ของไทยสร้างไทยเบอร์4ประสิทธิ์ลักษลามประชาธิปัตย์เบอร์5พลศักดิ์แดงบัวอดีตสขประชาธิปัตย์ชนกับสก พวกเดียวกันเอง แต่ตอนนี้ตัวเองลงในนามพลังประชารัฐเบอร์6แล้วก็นิกร เป็นตัวแทนชาวไทยอินเดีย เป็นเหมือนชาวที่นับถือศาสนาซิก พรรคเพื่อไทยเบอร์7นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเป็นเขตห้วยขวางครับขึ้นมาหน่อยนึงห้วยขวาง นะครับหมายเลข1ครับ ประวิตรพรหมทองพรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข2เต็มศินีหรือแนนซี่โสภาสมสวัสดิ์พรรคก้าวไกลหมายเลข3ทวินรัตนมณี พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐทวินรัตนมณีพลังประชารัฐนะ โอเค ทีมเดียวกับ อรพินเพชรทัศน์ หมายเลข4อิทธิพลลหะสุวัฒนกุลจากพรรคไทยสร้างไทย หมายเลข5วริธนนท์คูณธนานุวัฒน์จากทีมอัศวินแล้วก็หมายเลข6ประพฤติหาเกียรติกุลอดีตสขพรรคเพื่อไทยครับทีมงานของประเทศไทยบุญช่วยเหลือ อดีตสกเขตนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันแชมป์ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นสสไปแล้วคงไม่มาสกใหม่เพราะฉะนั้นรอบนี้ครับใครได้เป็นแชมป์ใหม่แน่นอนรวมถึงเบอร์7ด้วยธีรพัฒน์บุญพิรักษ์แต่ว่าคนนี้มาประดับจากพรรครวมไทยยูไนเต็ดไม่ค่อยเห็นป้ายเท่าไหร่ครับเห็นน้อยมาก นะครับ มัน สูสีกันในระดับหนึ่ง ส่วนเขตดินแดงครับ ผมเห็นตัวหลักๆมีอยู่5คนเท่านั้นก็ลง6คนแต่มีตัวหลักๆที่ลุ้นกัน5คนหมายเลข1ครับบรรณทันหรือนุ่นธรรมสุขวรกุลจากไทยสร้างไทยเบอร์3ครับดุษฎีเทียนเดชหรือเจี๊ยบจากพรรคเพื่อไทยหมายเลข4ชินวัฒน์ชินวินิตหรือแก้วจากพรรค ประชาธิปัตย์พี่ชายของธนาชินวินิตนะครับอดีตสส และอดีตสกของเขตนี้ครับธนาชินวินิตเหมือนน้องชายจะประสบความสำเร็จมากกว่าพี่ชายนะ ลงมา2ครั้งยังไม่ได้สักครั้งสกส่วนธนาเคยเป็นสกไปแล้วสสได้ครั้งหนึ่งและล่าสุดไม่ได้นะครับสอบตก นะครับแล้วก็หมายเลข5ครับแลมโบ้ครับกันพลดวงพรจากพรรคก้าวไกลแล้วก็หมายเลข6ครับแชมป์เก่าครับอดีตสก3สมัยครับอนงเพชรทัศน์หรือแม่อนงหรือเจอนงเรียกได้หมดนะครับ ภรรยาของชูพงษ์เพชรทัศน์ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับผมอดีตสก พรรคไทยรักไทยครับสมัยก่อนเมื่อปี45นะครับโดยประมาณ นะครับย้อนไปโอ้โหนี่20ปีแล้วนะ แกก็ได้มาเรื่อยๆตั้งแต่ แทนสามีที่เสียชีวิตอย่างชูพงศ์ไม่ใช่ลำเจียกพอชนะอนงก็เสียชีวิตอีกก็อนงเลือกซ่อมก็ได้อีกก็2สมัยและล่าสุดลง53ลงเองชนะเองก็ได้อีก3สมัยก็เป็นสก3สมัยจริงๆนะครับ โอเค แล้วก็ปิดท้ายกันที่ ปิดท้ายกันที่อะไรปิดท้ายกันที่พักเบรกอ่ะช่วงนี้พักก่อนครับช่วงหน้ากลับพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่4ของรายการช่วงนี้บ้างก่อนสักครู่หนึ่งครับ